สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนฝูงพี่น้อง เอฟ ซี ลูกหลานทุกคนนะคะ วันนี้แม่ติ๋มจะพาทำต้มยำปลานะคะ ต้มยำปลาบึกค่ะนะคะ ค่ะ นี่ค่ะปลาบึกนะคะ
เอามาจากไหนแม่ปลา
นี่ปลามาจากบ้านสวนนะคะ
เอ้าทำไมมีแค่นี้อ่ะ
ค่ะ ปลามันตัวใหญ่ค่ะ ตัวตั้ง สิบห้ากิโล นะคะแต่นี้แม่ติ๋มไม่เอาเยอะค่ะ
อืม
ให้บอกพ่อว่าเอาหน่อยเดียว เยอะแล้วกินไม่หมดค่ะ
อันนี้เป็นเป็นส่วนไหนของมันเนี่ย
นะคะ อ่า ใกล้ๆจะเกือบท่อนหางอะ ท่อนหางนะคะ
โอ
ค่ะตัดเอาเท่านี้ค่ะ
้
เอามาเท่านี้นะคะ เนี่ย ค่ะเนี่ย
ตัวใหญ่มากเลย
เป็นปลาบึกนะคะ ค่ะ
ค่ะ
และแม่ติ๋มจะมาต้มยำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ และแม่ติ๋มก็ต้องหั่นปลาก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ ปลาแม่ติ๋มสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ชิ้นไม่ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาต้มเนาะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ เนี่ย ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ แม่ติ๋มจะต้ม มาทำต้มยำอย่างนี้นะคะเนี่ย
ปลาไม่ค่อยมีมันนะแม่เนาะ
ปลาไม่มีมันเลยค่ะ พันนี้ อ่า เขาเรียกปลาบึกค่ะ นะคะ ปลาบึก
อืม
ปลาบึก นะคะ
โอเค
ค่ะ เดี๋ยวมาทำการต้มยำเลยเนาะ
เดี๋ยวเราติดไฟตั้งตั้งไฟเปิดไฟต้มน้ำก่อนนะคะ
เดี๋ยวให้น้ำเดือดสักหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยนะค่ะ ตอนนี้น้ำแม่ติ๋มก็ร้อนแล้วนะคะ เดือดขึ้นมาปุดๆแล้วนะคะ ค่ะ แม่ติ๋มก็จะตำเครื่องปรุงลงไปนะคะ แม่ติ๋มจะใส่เกลือไปนะคะ
มันช่วยอะไรหรือเปล่าแม่เกลือ
เกลือนี้มันก็จะดับคาวอ่ะ ก็จะทำ
แต่เราก็ต้องเราต้องรอให้น้ำมันเดือดด้วยใช่ไหม
ใช่ ทุกอย่างแล้วก็ให้น้ำเดือดนะ แม่ติ๋มจะใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่ใส่เกลือแค่นี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะเค็มพอดีเลยนะ เดี๋ยวเราไปปรุงมันก็จะต้อง เออเราจะปรุงเอาตามใจชอบว่าเราจะใส่รสอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ใส่เกลือลงไปแล้วนะ ค่ะ ตอนนี้แม่ติ๋มก็จะใส่นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ข่านะคะ ใส่ข่าลงไปนะคะ ค่ะ อันนี้ตะไคร้นะคะ นี่ตะไคร้นะคะ ตะไคร้นะ อ่า เนี่ยใส่ตะไคร้ลงไป อ่า และนี่หอมนะ หอมแดงนะคะ หอมแดงนะคะ หอมแดง ค่ะ นี่หอมแดงนะคะ อันนี้รากผักชีนะคะ อันนี้มะขามเปียกนะคะ ค่ะ อ่า อันนี้เอาไว้ก่อนนะ อันนี้ใบมะกรูดนะคะ
ก็เป็นเครื่องต้มยำมาแหละใช่ป่ะแม่เนาะ
อันนี้เครื่องต้มยำ ต้มยำ อ่า เครื่องต้มยำ ค่ะ ใส่พวกนี้ลงไปเสร็จ ตอนนี้เราก็เอาปลาลงนะคะ อุ้ยลูกแก้วลงกระเด็น
ขนาดส่วนหางมันเท่านั้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแม่นะ
เยอะสิเนี่ย เยอะขนาดบอกเอานิดเดียวเนี่ย บอกไม่เอาเยอะ
อันนี้เราก็รอมันเดือดใช่เปล่าแม่
ใช่พอพอเดือดเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดือดแล้วเราก็ค่อยใส่เห็ดยังไม่ต้องคนนะคะต้องเอาเรื่องปลาเรื่องของทุกอย่างที่เวลาเราใส่ลงไปเนี่ยพวกปลาพวกอะไรก็แล้วแต่หมูเห็ดเป็ดไก่แล้วคนเลยมันจะเหม็นคาว ไม่ต้องคน เดี๋ยวจะช้อนฟองออกก่อนนะ
เราต้องพอมันเดือดอย่างนี้มันจะมีคราบฟองขึ้นมาเราก็ต้องช้อนออกใช่ไหมแม่
ใช่ ฟองนี้ก็จะเป็นฟองแบบเป็นคาวหรืออะไรเราก็ไม่รู้แต่ที่ที่นี่เขาบอกฟองนี่กลัวมันจะเป็นคาวปลาหรือเปล่า
อืม
เขาก็ต้องเราก็ต้องตักช้อนออกเนาะ
อืม
เราช้อนออก ใส่ลงไปนะเนี่ย
เราใช้เห็ดนางฟ้านะคะ
ตอนนี้เราก็ใส่ชูรสลงไปนะคะ นี่รสดีนะคะ เติมน้ำปลาลงไปหน่อย ทีนี้เราเอามะเขือเทศลงนะคะ เดี๋ยวพอเขาเดือดนี่ก็เป็นอันว่าเขาสุกเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะเดือดแล้วเนี่ย เห็ดกับมะเขือเทศเนี่ยมันสุกง่ายค่ะนะคะ จะโรยพริกไปหน่อยนะคะนี่ ค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะแม่ไม่ได้ปรุงไปในนี้นะคะเดี๋ยวเราจะกินแล้วก็ไปปรุงตักใส่ชามแล้วก็ปรุงใครชอบรส เผ็ดรสเปรี้ยวรสอะไรเราเติมข้างนอกได้นะคะเราเติมในชามเราปรุงในชามที่เราจะกินอันนี้มันหม้อใหญ่เติมปรุงไปมันก็พอมัน มันเรากินไม่หมดทีเดียวมันก็เสียรสชาติมันเซ็ง นะคะอ่าเนี่ย เนี่ยดูชิ้นปลาดิ เดือดแล้วเนี่ยตอนนี้เขาเดือดแล้ว อืม อ่าเดือดอย่างนี้เลยอ่า ชิ้นไก่เลยเห็นไหมเนี่ย
ชิ้นเบ้อเร่อเลยเนาะ
ชิ้นใหญ่เนี่ยนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะแม่เนาะ
เรียบร้อยค่ะค่ะเดี๋ยวเจอกันบนโต๊ะอาหารค่ะ
ต้มยำปลาบึกนะคะ
ต้มยำปลาบึกค่ะต้มยำนะสุกค่ะออกมาเนี่ยแล้วแม่ติ๋มก็จะปรุงนะคะ จะปรุงนะคะอ่านี่เราใส่ผักชี อ่าผักชีไทยแล้วนะคะอันนี้ผักชีใบเลื่อยนะ เนี่ยนะ นี่ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็เติมพริกลงไปนะคะ อ่าแล้วก็เผ็ดตามใจชอบนะคะ สูตรแม่ติ๋มของแม่ติ๋มจะเติมน้ำพริกกะปิไปด้วยนะคะเนี่ย ค่ะ เพื่อจะให้รสกลมกล่อมอันนี้มะนาวนะคะน้ำมะนาวเนาะ น้ำมะนาวใส่ลงไปนะคะ ใส่เท่านี้ก่อนถ้าเดี๋ยวถ้ามันมันไม่เปรี้ยวหรืออะไรเราก็เติมนะคะ ดูดิต้มยำ ดูปลาที่คะเนี่ยดูปลาที่ลูกเนี่ยดูดู เนี่ยชิ้นปลาทางนั้นเลยนะคะเนี่ย เหมือนกับอ่า เนื้อไก่อะไรประมาณนั้นอะ ปลาบึกเนี่ย ค่ะนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนเราปรุงแล้วชิมก่อน ค่ะแม่ติ๋มจะชิมนะคะ อร่อย
โอเค เดี๋ยวเราตักข้าวมากินกันเลยนะคะ
ค่ะทุกคนคะเนี่ยต้มยำแม่ติ๋มเสร็จเรียบร้อยนะคะปรุงเสร็จเรียบร้อยนะคะ มีต้มยำปลาบึกนะคะมีไข่เจียวนะคะน้ำพริกกะปิค่ะนะคะค่ะเดี๋ยวอ่า แม่ติ๋มจะชิมดูนะคะ อืม เนื้อปลา ประมาณ ยังไงดีอะ
มันคาวไหม
เนื้อไม่ค่ะไม่ไม่เหม็นคาวไม่มีกลิ่นเลยลูกเพราะว่า ตอนที่แม่ติ๋มทำแม่ติ๋มจะล้างด้วยน้ำเกลือด้วยนะคะ ล้างน้ำเกลือด้วยเนื้อนี่ประมาณเนื้อเนื้อไก่อย่างนั้นเลยอะ เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
โม้เปล่าเนี่ย
อ่ะ
โม้ไหม
ไม่ได้โม้ค่ะเรื่องจริงเลยอ่าถ้าใครที่ที่เคยกินแล้วนะคะก็จะรู้นะคะว่าเป็นยังไงแม่ติ๋มอธิบายไม่ถูกค่ะเพราะแม่ติ๋มก็เพิ่งจะกินนะคะค่ะค่ะ ก็ รสชาติอร่อยอะค่ะรสชาติดีเนาะรสชาติอร่อยเยี่ยมเลยละค่ะค่ะทุกคนคะแม่ติ๋มก็เชิญชวนมากินกับแม่ติ๋มนะคะนะคะมากินด้วยกันนะคะค่ะมาแม่ติ๋มก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะแม่ติ๋มขอฝากนะคะฝาก กดไลค์กด กระดิ่งกดติดตามแม่ติ๋มด้วยนะคะค่ะแม่ติ๋มฝากช่องนะคะแม่ติ๋มเชฟประจำบ้านนะคะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย